เอ็ม จี แซด เอส อี วี รถไฟฟ้าผู้บุกเบิกวงการ คันนี้เข้ามาติดกล้องอะไรกันนะ ลูกค้าถามว่ามีโปรไหมเพ่มีโปรไหมเพ่ เอางั้นมารีวิวกันก่อนว่าคันนี้ติดกล้องอะไร กล้องที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายเป็นกล้องด้านหน้า กล้องที่สองมองในห้องโดยสาร กล้องที่สามล่ะอยู่ตรงไหน กล้องที่สามอยู่ด้านหลังส่องไปหลังรถ กล้องเซตนี้คือ AZDOME M ห้าแปดศูนย์ สาม Channel เริ่มกันที่กล้องด้านหน้า กล้องด้านหน้าจะเป็นกล้องด้านหน้าแบบ สี่ เค พร้อมจอแสดงผล สาม นิ้ว เป็นจอแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวกล้องใช้เซ็นเซอร์ Sony นะจ๊ะ เห็นอย่างนี้ ให้ความละเอียด สี่ เค เป็นทัชสกรีน คันนี้บอกติดตั้งแบบช่องจุดบุหรี่นะ ซ่อนสายได้ไหม จัดให้แบบสวยๆเลยครับสำหรับ เอ็ม จี ติด สาม กล้องกับ AZDOME M ห้าแปดศูนย์ คันนี้ติดที่หน้าร้านพัทธิลาช็อป ย่านรามอินทรานะครับ ใครสนใจกล้องนี้ทักมาเลย